เมื่อ อาจ สัญจารนะบันดาลเกิดขึ้น นะ ทั่วสากลพื้นโลกธาตุวันไหวฝนบกขอละพัดนาศาสตร์ตำแหน่ง ว่าในขติยราชนิวดาย อุดมปรีดาทั่วมวดโมมกนาทุกที่ชาชาตินาเสนา มาตนาพฤกษา ทั่วหน้าเนสนมนาเรียเส สุ กัญญาในพหล พระราลาปวงปังชากรเกิดโรมนามชาตินี้ก็ขยาด พระเดชนะชวนกันละน้อมเกตนะทูลอัง เดสอนข้าแต่นเรศนะองค์พระเวสสันดรกรุณา ว่าผ่อนละโทษที แล้วมาขอเชิญพระองค์ทรงลาพนวดเถิดเสด็จนะไป ชูเชิดนะคืนสู่เมืองฟ้าสืบราชสมบัติอย่างราชขัดนะ ติยานะเสวยวงศา เป็นมิ่งมงคลละปกครองไพ่ฟ้า ในอ่างนาจักรเป็นนาที่พึ่งพัก สัตว์ทุก แห่งหนบรรเทา ทุกร้อนในนิกร ในชนโปรดรับ นิมนต์ ของราชสันดรองค์มหาราชขัตติยะ ทิเบศทรงทอดพระเนตรฝูงชน ทูลอ้อนให้ลา สิกขานิจากป่า แดนดอนละจึงข้าววิ่งวอน เจ้ากรุง สนชัยพระ ผู้ทรงชัยก็มาให้ สวรรณทศราชวทันนะ ที่ทรง เอาไว้ว่าว่าเกิดเหตุก็เนรเทศ แรมพายแล้วมาชวนให้ กลับไปคลองเมืองดูไม่ควรแก่ เอาแต่ภายหลังละเท้าเธอได้ฟังนะ ทรงปลอบปลดเปลื้องนะให้รถความโกรธ อันโทษแค้นเคืองนะพอหลงเชื่อเรื่อง ชาวเมืองสร้างมาธรรมดา ว่าบท สุดอัง พิชาเช่นโอรสราชแสนสัง เนหายอมพลีชีพก่อนก็บิดอนมารดานิกตานอยู่ตานาตามรัก แห่งธรรมลูกจงอดจิตและเคยคิดนะพี่โรธนะก็จงอดนะโทษที่พ่อ หลวงลำนะทั้งแสนเสนาในป่าชาตาดำดำละลาเพศตามคำเนี่ย ของพ่อ ลูกเอ๋ยทรงเครื่องกษัตริย์ของราชสุขสีก็เป็นปิ่นสีพี่ เหมือนก่อนลูกเอ๋ยละให้ทานปวงราชปฏิบัติ อย่างเคยเมื่อพระบิดาเอ๋ยละสามครั้ง จึงยอมหมู่บอ ว่าพิษสหชาติหกหมื่นรู้แล้วหรือก็เชิญนะ ชวนกันนะ นอบน้อมนะก้มเกรดกราบลงนะที่ทรง อดออมยกโทษให้พร้อม คืนสู่กรุงไกลพระองค์จึงรา สู่อาสมสถาน เปลืองบริขารเลี้ยงรำดับไว้นะทรงเสวตผู้สิทธิ์แล้วก็วิจิตร อำไพ บริสุทธิ์ผ่องใส ดังสีของงาแล้วจึง เสด็จ มาที่ อาสมนาทรงพระอภิรมย์จินตนาการว่าอาสมเจ้าเอ๋ยนะเคยได้ อยู่มาละเก้าเดือนนะสิบห้านึกทิวาราตรีองค์ขัต ติยะ สองพระองค์นั้นนะคือพระเวสสันดรสัน วิเศษเรื่องสีและอนงนวนาถพระนางมัด ว่าเส ลจะคืนบุรีแล้วก็ว่านึก อาวรจึงตรัสคำหนึ่ง ถึงความหนหลังเคยบวชอยู่ยัง เขาวง กฎก่อนเสวยทุกนายก็กลางไพร แดนดอนคงไม่ได้ย้อน กลับมา อีกเลยควรจะเบิกบานสำราญคลองราชนาจึงให้ ประกาศนะทั่วราช เจ้าเอ๋ยว่าปิงยะบุตร นะทั้งสองสุดเลยและคืนสู่ สำนัก สุริยะวงศ์นะให้รันเพลีนะมีหอ ระศพนะสามวันละจนนะครบนะตามความประสงค์เสียงเอิกนะกระเริกนะล้านสถาน แดนดง สมเด็จนิอนงนะองค์พระ มัตสีภพสองนิกุมารนารับฝันลูกรักนะโอเจ้าผ่องพัก ดวงใจ แม่นี้เห็นหน้า ยามยากนะเมื่อจาก บุรีนะจนถึงวันที่ พระมา พลากไปแม่นี้ตรมตรอมจนผอมผิดรูปร่างกายแม่สูบกินนอนไม่ได้กินแต่น้ำตราครวญหา อะไรแม่จึงตั้งใจ ทรมาน ดวงตนแม่กินอาห นนะเพียงวัน ราคังนอนพื้นดินนะทั้ง ทุกกอ ไม่บนนะตั้งใจไม่ปองนะพบเมื่อลูกสองคนละบัดนี้เป็นผล สมใจแม่จริงได้พบเจ้าสอง ต้องที่ ปลาส่งนะเหมือนใจ แม่คง ได้แล้วทุกสิ่งชาลีกันหา นี่เจ้าอย่างปลาวิ่งสุดแสนยากยิ่ง ควงจัง ปรีดาเกิดด้วยบุญแท้ ของแม่ กับพ่อปู่ย่านั่นละก็ อยากที่จะหาทั้งรัก ทั้งห่วงละดุจดวงในยนาพระราชา นิสงบุญมีอัลลาพ่อ กับแม่สร้างแต่บางก่อนถึงบรรพชากร ด้วยใน ครั้งนี้นะจึงคลุมของให้นะเจ้าได้ อยู่ดีนะทั้งสองน้องพี่ นิราชโรคภัยยังยืนด้วยพระ ชำนนพลาสาสืบกษัตริย์นวตรา วงอัง ดิไซ ดำรงราชอานิว่าเขต นอกในกรุงศรีพีชัยนกวเชต อุดรดีบรมนิมวงศ์นะ ทุกองค์ กษัตริย์นาเสด็จถึงรัฐ บุรี นิสอนเป็นที่ปรีดาในแก่ปลัง ชากรชาวพระนินครนาฟอนรำ ยินดีสองข้างนี่ถนนนาปวงชนแออัดนาต่างโสมนะมนัตนะสุกัง เสมสีสุดแสนปราบปื้มลืมทุกข์นะเคยมีชาวเมืองสีพิงถวายพระพรแห่แหนชัยโย โห่ร้องสุดเสียงเปล่งด้วยสำเนียง สุดสั่ง โมสอนนัถวายรับฝันในพระเวสสันดรคืนสู่พระนคร ด้วยความปรีดี เมื่อพระพุทธองค์ ได้ทรงหยิบยกเรื่องชาติชาดก อวสาน คาถาชูชกรุทธะเนี่ย ใจชาตินี้ชลาเลยได้กลับมาชาติมาละคือเทวทัต อามิตรนิตดานี่ กลับชาติมานั่นคือนางจินจมาน วิกาแน่ชัดพลานเจตบุตรนะ ผู้สุดซื่อสัตย์ นี่ก็ได้กลับชาตินะ คือพระ ชนะอัจจุตังฤาษีนะกลับชาติที่สุดนะคือภาษารีบุตรนี้ อันจัง ริยะ นะว่าสวนสมเด็จนะองค์เท้า สักกะ พระอนุรุทธะ อนุชาสาวก พระพิษณุกรรมเอาเลิศล้ำแก้วกล้าคือพระโมก คลาอัคระ สาวก นะผู้เลิศเปิดชั้นแล้วก็สวรรค์ นารกเอตักขะ ก็วยกนเรศอัง พิญญาเทวะที่แปลงเนี่ย เป็นราชสีคือว่าพระอุบาลีละเท ระ มหาเทวะที่แปลงนะเป็นพระ ยักขาคือพระมหาเถระ เอาสีวลีเทพองค์ที่แปลงเสื้อเหลืองเหมาะ สมนะคือพระจุนนาคมนะ เทระ ชาตินี้เทพที่แปลงกายในยามราตรีเป็นพระเวสสันดรที่นาเรียงสอง กุมารคือพระนมหา กระจายนยนะละองค์พระเถระ ผู้พ้นนะ สงสารนางเทพนาธิดาลาทีมาอภิบาลนาเรียงสองกุมารละแปลงเป็น มัตสีคือนางวิสาขามหาบ ริจาคช้างปัจจัยนยนาคนี่ กลับมาชาตินี้คือพระกัสสปะนเถระ จารีพระเถระ ที่พลากเพียร กันด้วยบุญญาส่วนแม่ช้างนะสเวตที่ได้มา กลับชาติคือองค์น้องนาฏนี่ แม่นางกีสางนี่กษัตริย์มัทราชนี่กลับมาชาติ กลับมาพระเถระ ชื่อว่านี่ มหานามังนะอมาตย์นักการนำสาร เดือดร้อนทูลเวสสันดรพระอานนท์ เถระส่วนนายอมาตย์ลาจัดนาแจ้ง จาคะซึ่งเป็นสัตดะ มหานิวทานคือบิน นาทิกะ มหาเศรษฐีละเจ้ากรุงศรีพี สนชัย เลิศลาคือสุทโธ นาธนะ ละพุทธัง บิดาพุทธดีกลับชาติมานี่ ในปัจจุบันคือพุทธบารดานี่ก็มหา สุทธินะก็พระนางนาสิริ มหายา แล้วนั้นมัตสีก็แสนซื่อชื่อพิมพา ผ่องพัลชาลีก่อนนั้น คือพระ ราหุลกันหานงนาถ กลับชาติมานี้นะอุบลนาเท ลีนี่ ผู้นา สงสารสหชาติหกหมื่น กันในก่อนการคือบ ริวารนะที่มีนะทั้งหมด นะพระเวสสันดรนะอดิศรเลิศลาได้กลับมาชาติว่ามาคือ ตถาคตนะบรรลุโลกุตตร ธรรม ทั้งหมดอดีตที่อนาคต และในปัจจุบันพุทธบริษัทและตั้งโสด สดับนะเป็นเครื่องรองรับเรื่องพระเวสสันดรนั่นละจังตั้งใจจดและทำบท จำนาน เฮ้ย ตั้งใจจำจด ถ้อยคำที่บท นี้จำนาน คาถาหนึ่งพัน นะ ก็จบ นะเทศนะสนา